โอ้พี่น้องได้หลายอยู่ผลปาด <laughs> เออสมพูนผลมันอยู่ครับ โอ้ประมาณเท่าไรนี่มันสิหนักอยู่ที่ปาด <laughs> บ่ต่ำก็หกโลพี่น้องนี่ <laughs> ปื๊ดมีแต่ปลากระเดือดอ้อยต่อยพี่น้อง
ปลาขาวอยู่ทางใต้ปลาขาว
เอ อ สมพ่อผลมันแหละเนาะ ผมว่าหกโลผลแล้วเนี่ย <laughs> บรุษหาหกโลครับพี่น้องปื๊ดถือดีถือดีเอาเอายกแล้วครับยกแล้วครับย่างนี้เราถือ <laughs> จักโตแล้วครับนั่น โอ้ ได้หกตัวว่าครับบัดผมย่างนี้บัดถือป่า ย่านผมบ่เนี่ย <laughs> เออ ว่าไกลๆเนี่ย
นี่เด้อตัวน้อย
นี่ครับตัวปลาโอ้ นี่ครับปลากระเดิดครับ หันผมมาย่างนี้ก็สิบ่ถึกเนาะ <laughs> เออปลาย่านกล้องปลาย่านกล้องครับผมสวัสดีครับ พบพ่อกับบ่าวไพศาลอีกคือเขาครับผมออนซอนอีสานของเฮาก็ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเล่นอยู่เขื่อน อ่ากุดแคนครับผม เป็นประตูระบายน้ำครับผมแม่น้ำเชิญครับผมผมมาเมื่อกี้ก็พี่น้องเฮาก็บ่หลายครับแต่ว่ามี อ่ามีสะดุ้งอยู่หลายเจ้าครับผม มื้อนี้สิได้พาพี่น้องไปเบิ่งเพิ่นยกสะดุ้งครับผม ยกสะดุ้งแล้วก็หว่านแหพี่น้อง อ่าเป็น วิถีชีวิตการหาอยู่หากินเนาะครับ อันนี้ก็เป็นนี่ครับประตูนี่ครับเดี๋ยวผมพาไปนี่ครับประตู ระบายน้ำครับผม ประตูระบายน้ำ บ้านกุดแคนครับผม ครับกับว่าใหญ่ซ้ำ อ่าบ่ใหญ่ซ้ำเขื่อนหนองหวายกับเขื่อนเอ่อ สารคามนะครับเขื่อนอย่างสารคามนะครับ เพิ่นเลยเอิ้นประตูระบายน้ำครับผม บ้านกุดแคนไปไปเบิ่งบรรยากาศพี่น้องครับ ไปเบิ่ง นี่นะครับผมบรรยากาศครับผม บรรยากาศโอ้ครับสะดุ้ง อ่าสะดุ้งสองฝั่งเลยครับ ทับบุญสองครับผม สอง อ่าแล้วก็ทางนี้ ครับทางนี้มีหนึ่ง สองสามสี่ห้าครับผมห้า เดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งบรรยากาศข้างล่างครับผมเพิ่น ได้ปลาหยังครับผม ส่งสิเป็นตาแดดอยู่ โอ้ทางลงกระทงเงี้ยครับพี่น้อง ลงเบิ่งข้างล่างครับ น้ำมันขึ้นเนาะ พี่น้องยกแล้วยกแล้วได้บ่ได้ ใช่แล้วครับถุงปลา
<laughs> ปลามันบ่ถือจ้ะ
บ่ถือกมาแตะโดนไปนี่
อันผู้เพิ่นมาแต่โดดเราจะหนูหัวจะออกมาเบิ่งเพิ่น ไม่เคยยกของเพิ่นมันบ่ถือ
อ๋อเป็นน้ำมือเนาะมือบ่ถือก
มีแต่พ่อใหญ่พุ่นแล้วถือผู้เดียวพุ่น อันเมียนั่งเฝ้าอยู่พุ่นถือซุมื้อซุมื้อ
อ๋อ โอ้เราเลยมันดิ
เมื่อจะดังถือจะดังนั่นล่ะผู้เดียว
โอ้ย เบิดสุด่างถือกด่างนั่นผู้เดียวเดียว
จ้าถือแต่หมองนั่นล่ะ
โอ้ ทางนี้บ่ได้ติ
บ่จ้ะนี่ล่ะถือแต่ดังแล้วยืนอยู่นั่นน่ะได้ซุมื้อซุมื้อ
เพิ่นยกอีกแล้วพุ่นนะครับ
ได้มื้อละ สองสามหมกพุ่นเด้เพิ่นได้ เพิ่นก็วิ่งแก้ว
สะดุ้งที่สะดุ้งปลาน้อย โอ้นั่นเด้ได้อยู่นั่นดิ
อันนั้นปากกระเดือ
ปลากระเดิด โอ้ได้อยู่ครับคุณปลากระเดิดครับ ไปเบิ่ง ไปเบิ่งเอ่ออ่างพุ่นละครับใกล้ๆ
มันกลับคืนไปหาเจ้าของสิ เมื่อวานมันก็อยู่ทางที่อยู่
ใช่แล้วครับปลา
บ่ทันได้หยัง
<laughs> ได้พ่อหมกไป
บ่ ได้สามตัว
โอ้ได้สามตัวแล้ว
ตอนเดินจะที่หาตัวนี่
อืม
เบิ่งแหน่แซ่ไว้เป็นชั่วโมงก็บ่มีจักตัว
ยกมึงดูยกมึงดู
มีหยัง
โอ้ ตะโดนแล้วล่ะมันช่วงช่วงนั้นปลามันสิแล่นปลาอีแป้ง ปลาเจส่วนหลายโอ้นั่นเด้ กับพี่น้องปลากระเดิด ปลากระดี สองตัวครับ ใหญ่กับหมานก็อันน้อยแล้วเนาะ
มันกว้างกว่ากันเนาะ
<laughs> เออมันกว้างกว่ากันมันก็เปอร์เซ็นต์ได้ได้หลายกว่า นั่นล่ะเพิ่นเอาอันดึงขึ้นจั่งซั้นล่ะ โอ้เพิ่นได้แต่ละหลายอยู่
จ้ะเดี๋ยวนี้มันบ่ถือบ่มีคนมาดึง
อืมบ่ค่อยบ่ค่อยมี ผมมาตอนนั้นเขาเจ้าหุ่มกันโอ้ แตกกันมาเอา ยกขึ้นมาขาวจากภาคเนาะแหก็ถูกดี
แหสิบ่ค่อยมีคนหว่านได้หมด
เออเดี๋ยวนี้มันปลามันสิอยากนั่นแล้วล่ะเบิดแหน่แล้ว
มีโลน้ำมีจังเลย
นี่บ่ถูก
บุญแล้วหรือน้ำ
มันถึกแต่เช้าเนาะสวยมามันแดดมันก็บ่อยากมาให้คนได้แล้วเนาะ <laughs> ไปหาลี้แล้วสวยมามันมันร้อนแดดคือกัน
แต่เช้าถือเป็นโมง ถือแต่หกโมง
โอ้ไปเฮ็ดปลาแดกเนาะ ปลากระเดิด ปลากระเดิดเฮ็ดปลาแดกแซ่บ มันต้องช่วง แดดร่มลมตก นี่ก็บ่ถืกอีก โอ้นั่นตัวหนึ่ง <laughs> อยู่ขอบขอบพุ่นเอ้าตกซ้ำมันติดทางนอกติ โอ้เลยได้ตัวเดียวซ้ำ ถืออยู่ข้างนอกเนาะ พี่น้อง ไอ้เพิ่นมายกคือ คือผมมาถ่ายเบิ่งก่อนๆแล้วพี่น้องมันไอ้เดี๋ยวนี้ปลามาถึกนะครับ เฮ็ดคือสวิงอันนี้ยังอันนี้ยัง บ่ค่อยมีปลาเลย นี่ครับแต่ สะดุ้งน้อยก็บ่ค่อยถึกเพราะว่ามันแดดแล้ว ทรงอยากห่างแล้วครับ แต่มื้อเช้าถึกหลายๆนี่เทื่อละจักตัวครับ มันเป็นหมกมันสิแต่ละติบตะบาด
ตอนปลาขาวถือแต่ตอนหกโมงมันได้ บาทหนึงน่ะได้อยู่โลกว่า
โอ้ แต่ปลาขาวได้โลกว่า
นัก
<laughs> แต่เช้าเนาะครับนี่
จ้ะ
โอ้ตรงว่ามายกแต่เช้าครับ
สวยมากเลย
อยู่ ประตูระบายน้ำบ้านกุดแคนติ มาน้ำเซินครับบ้านกุดแคน ให้พี่น้องเพิ่นก็มาหาอยู่หากินครับนี่เป็นมา มี ตกเบ็ดก็มี หว่านแห ครับยกสะดุ้งยกยอครับ ครับกระบะคันเมื่อกี้ก็มาแต่ชัยภูมิครับถาม ถามเมื่อกี้ อาจจะมาจากต่างถิ่นหลายหม้อง หม้องหาอยู่หากินนะครับ อันนี้อยู่บ้านใดครับนี่
อยู่แก่งค้อน่ะจ้ะ
แก้งค้อ
มาฮอดแต่เช้าก็เลย
อ๋อครับจากชัยภูมิ
แก่งค้อ
ทางพุ่นมันบ่มีหม้องบ่ครับนี่
มันมีมันมีเขื่อนอีหยังล่ะอยู่ ทางเทิงก็บ่ไป
บ่
บ่ได้ไปจักเที่ยจ้ะ
มัน มันบ่บ่ถูกปลาติ
บ่รู้คือกันบ่เคยไป
อืม มันอันแต่อยู่พุ่นกับหม้องพี่อันใดใกล้กว่ากัน
อยู่พุ่นละใกล้
โอ้อยู่พุ่นใกล้กว่า
อยู่นี่มานี่จาก
<laughs> อันนี้
จากบ้านมานี่หกสิบหกโล
โอ้จากแก่งค้อมานี่หกสิบหกโลครับมาหาอยู่หากินเนาะ มันส่ำนี้ก็บ่ถือว่าไกลแล้วครับ <laughs> บ่ถือว่าไกล ก็สิมาเอาคุ้มค่าพู้นแหล้วเนาะครับมาแต่เช้าก็สิกลับค่ำกลับแลง ก็ว่าให้มันได้คุ้มค่า ค่าน้ำมัน มามากันจักคนนี่ครับ
มาสองคนจ้ะ
โอ้กระบะอันคันขาวๆนั่นติครับ
จ้ะคัน
เออกระบะคันขาวๆเป็นตามันอยู่เนาะได้หลายปานนี้ <laughs> ผมถือว่าได้หลายเดะนี่ <laughs> โอ้ได้แบกขึ้นติครับ
โอ้มื้อนั้นได้แบกขึ้น มื้อวันเสาร์
อ๋อวันเสาร์วันที่ผ่านมาเมื่อกี้
จ้ะวันเสาร์
ป๊าดแสดงว่ามาดู๋ตัวนี้
มาทุกมาแทบทุกมื้อ
<laughs> เออ
สองสองถุงไงนึงละ
โอ้
ได้แบกขึ้น
ได้ชั่งกิโลบ่ครับไปฮอดบ้านนี่
เอ้ยหกสิบกว่าโลละ
ป๊าดพี่น้อง <laughs> หกสิบกิโลก็ไปเฮ็ดปลาแดกบ่ได้น้อยเด้อครับนี่เทิงน้ำเทิงอั่นรำเทิงหยังเข้าไปป๊าด หกสิบกิโลพะนะว่าบ่ธรรมดาพี่น้องบ่ธรรมดา ขนาดว่าปลาน้อยครับ พู้นพี่น้องเพิ่นมาหลังมาอีกแล้ว <laughs> เพิ่นก็ เพิ่นก็กำลังลงมาฟังได้บ่ได้ก็มาลุ้นกันครับ มาลองเบิ่ง <laughs> คันซั่วว่าได้นี่ คนคือสิคักกว่านี้อยู่ดอกตอนนี้บ่ทันได้ส่าซื่อซื่อเพราะว่าเห็น เห็นกันมาก็มาครับนี่ แต่สะดุ้งนี่เป็นสิบแล้วครับอยู่นี่ <laughs> <laughs> พู้นลงมาสองพู้นตั่วน่ะ นั่น ลงมาสองครับกำลังลงมาสอง <laughs> สะดุ้งน้อยครับทางพู้นสะดุ้งน้อย มิด <laughs> ยอน้อย เคยไปเขื่อนบ่ครับนี่
เคลื่อนเลยจ้ะ
เขื่อนนี่ล่ะหม้อง อุบลรัตน์นี่ล่ะ
บ่จ้ะบ่เคย
อือ ผมไปเขาเจ้าก็มาแต่ชัยภูมิก็หลายอยู่ช่วงผมไป เป็นเดือนสองเดือนนั่นล่ะ
เพิ่นได้หลายบ่จ้ะ
เพิ่น เพิ่นก็ได้อยู่ ปลานิลปลาตะเพียนปลานี่ล่ะ เพิ่นลงไปย่างลงไปหรือจ้างเรือลงไปแหม
อืม แต่นี่ปีนี้แหละได้อยู่บ้านปกติไป
เพิ่นหมานเพิ่นก็ได้ตัวใหญ่นะ
อ๋อ จ้ะ
โอ้ตัวงามครับป๊าปลากระเดิดตัวงามครับพี่น้อง ตัวงามครับตัวงาม เป็นเป็น
แต่ก็บ่รู้คือกัน
เป็นตลาดเขาเจ้า โอ้ปลาบ่อนติ
บ่รู้คือกันจ้ะ บ่เคยมาคือกัน อันนี้เพิ่นเหมารถมาก็เลยรู้ที่ก็เลยพากันมาบัดน่ะ
ครับ
แต่กี้ก็บ่รู้ที่ดอก บ่รู้หม้องไว้อยู่นะ
ส่วนมากมีแต่ทางพู้นมีแต่ยอน้อยเนาะ <laughs> เพิ่นเคยไปยกกุ้งบ่มีอั่น
เพิ่นยกเอาปลาซิว
เอ่อปลาซิวน้อยอะ
ใสๆน่ะ
ครับ มีการเย็บซ้อนกันติ กันมันออก
จ้ะ ถ้าบ่เย็บก็บ่ได้เด้มันรอดหมด
ครับมันมันลอดออกได้เนาะ
จ้ะ รอดหมดถ้าบ่เย็บ
โอ้ปลาหยังครับเนี่ย
ปลาสลิดจ้ะ
โอ้ได้ปลาสลิดพี่น้องใส่แล้วครับตัวปลา นี่ปลาสลิดพี่น้องปลาสลิด ครับผมนึกว่าปลากระเดิด <laughs> โอ
ปลาส้ลิดว่างไหนนี่ก็ปลาสลิดจ้ะ
อ๋อครับเบิ่ง ตัวใหญ่สมพอมันตัวใหญ่นะผมนึกว่าปลากระเดิดตัวงามครับตัวงาม เพชรปลาแดก <laughs> กับปลา คนละพัน นี่พี่น้องทางนี้ สี่ห้า ทางพุ่นก็ สองกับสี่ <laughs> พุ่นอีกครับ พุ่นอีก ห้า หกเจ็ดพุ่นครับทางพุ่น พูนพุ่นครับทางพุ่น
จ้ะใส่
สะดุ้งย่อ ที่ที่แต่มันแดดเนาะครับมันบดมันห่มมันก็สิพอ นั่นอยู่ ปลาก็สิแล่นดีอยู่ มันแดดปลาก็สิไปเข้าซนแหล้วเนาะ ไปเข้าลี้นำ
มันบ่ ถือเองดอก
บ่ลองเอาไม้มาอั่นเฮ็ดเป็นร่มมันติครับ
อ๋อ
ไม้เป็นร่ม
บ่อยู่ดอก ปลามันแล่นมันบ่อยู่ดอกจ้ะ
หึแม่นหยังอะ ว่านปลา <laughs> ได้อยู่ครับทั้งคุณก็ได้อยู่ <laughs> เอามือส่วนเอาอยู่ ถือว่าครับบัดนี้ถือบ่ มันส่งห่างนะมันแดด มันบ่แม่นมาอีกติพุ่น <laughs> เห็นแต่ไม้อยู่หลังปิกอัพพุ่นน่ะ สงสัยเด้อน่ะ เพิ่นครับ ปิกอัพแล่นมาจอดมีไม้อยู่ข้างหลังนี่สงสัยเป็นสะดุ้งแล้วครับ <laughs> พี่น้องเฮาหาอยู่หากินบ่มีวันหยุดเด้อครับ บ่แม่นข้าราชการพอได้เสาร์อาทิตย์พอได้มาหาอยู่หากินนี่อันนี้มาซุมื้อก็ได้ครับ <laughs> ว่าแต่มีปลา เนาะครับเนาะว่าแต่มีปลา โอ้ มันอยู่ทางนอกตัวนั้น
จ้ะ
เอ้าหลุดอีกแล้ว
มัน
โอ้ย
มันคันเขา
เอ่อ
มันคันแล้วมันบ่อันกิน
งวดก่อนยายเรา อยู่บ้านทางใดเนาะเราว่าปลาอสมพะนะว่า <laughs> เอายายคือว่าปลาอสมเอากับปลาอสมตอนอสมเอาไปปล่อยใส่กินลูกน้ำยุงลายยายก็เลยปลาเอิ้นปลาอสมพะนะว่า <laughs> แม่นความเลาหรอวะเอิ้นง่ายๆ
อีกน้ำได้
น้ำมันจอดกัน มันบ่ น้ำมันหลายมันจอดกัน
เที่ยวหน้า
ได้บ่ล่ะครับ
ยักษ์สวยสวยนี่ละ
โอ้ได้ถ้วยสองถ้วย หาหม่องใหม่ติหาหม่องใหม่ก็สิกลับครับเนี่ย หาหม่องใหม่ <laughs> คุณก็สิ ได้ห่างๆ ปลากระเดิดส่วนมากก็สิมีปลากระเดิดแล้วเนาะโอ้แต่ว่าเรามาแต่เช้าก็ถือว่าหมานหมานคักแล้วครับพุ่นเบิ่งรถหาหกโลพุ่นละครับ แต่ว่าที่เคยได้ก็ มื้อวันเสาร์ติครับประมาณหกสิบ หกสิบขึ้นติ
จ้ะ
เออได้คักครับได้คัก ใช่แล้วครับปลา
ปลาพูนเนี่ยหอยได้เสาไฟหุ่น
โอ้ เอา เอาไปพุ่นแล้ว
เออถ้าให้อัน อัน ลูกเขยมันสิเอาไปบ้าน
โอ้สิกลับก่อน
เออมันสิไปตลาด
โอ้ห่อข้าวตากแดดคือสิเป็นตาอุ่นอยู่ตลอดเลยห่อข้าวแหม <laughs>
ทางบ้านคือเกือบเนาะ
ห่อข้าวตากแดดนี่อุ่นตลอดเลย <laughs> เออ
มันถือตอนบ่าย แต่ซิวเมื่อวานนี่ถืออยู่ แม่ไม่เขาเมียบ้านบ่ได้ปลาจักตัว
ทั้งนั้นไปตายอีกเลย มันไปถึงทั้งคนติดตายเลย
ทั้งพุ่นก็ถืกดี
อืม
บ่เป็นแต่ถือจ้างหน่อยทางคุณ
โอ้เจ้าไทยเห็นไหมเนี่ยไทยเห็นไหม โอ้
ปั๊ว
นั่น ปลา
<laughs> โอ้นี่เด้ได้
ปลาตื่นกล้องยังไง
<laughs> ได้ตัวหนึ่งมาตะมาเนาะ
บอกว่านั่น
มันแดดแล้วมันแดดแล้ว
บอกเพิ่นปล่อยปลาขึ้นมาแน่
พูดมาในช่วงสี่ห้าโมงแลงเจ้าจะมาทายเพิ่งเหมือนจะปีเด้อเครื่องถังไปเด้อ
เออ เออ
ผู้นั้นยังว่าถือแตะพญายเสียฟ้าฟ้าผู้น่ะ
เออ
พูด อันเจ้าจะเบิ่งปลาซิวพูด
เดี๋ยวจัง
เครื่องตาเราพูด
จังไปเบิ่งฟังพุ่นครับ ซิวตัวเดียว <laughs> เอาพี่น้องลงไปเบิ่งลงไปลุ้นข้างล่างครับผม เสร็จแล้วครับได้
ให้เพิ่นเบิ่งแหน่ผู้พ้องแล้วสิออก YouTube ให้นั่นน่ะ
ครับปลาก็ดีนี่ปลาซิวแก้ว
ยกขึ้นบ้างนะครับ
นี่
อ๋ออันนี้อันนี้ปากกาดี
นี่ปลาซิวแก้ว มันบ่ถือมื้อนี้
ต้องมาถ่ายแล้วรอซื้อมาหาโมงก่อน
ตัวงามครับตัวงามใสยังต้องเลย
ครับตัวใหญ่ครับผม
คือร้องแข็งมือ
แต่ว่ามื้อนี้สิลม
หนาวแล้วเด้ ถือกระถือคอหนาวแล้ว
ลมหนาวเนี่ยสิสวด
ได้งูเดียวนี่บ่ปานก็เศร้ามา
ลมเกิดขึ้นคุยดี
อ๋อ
จุ่มลงแล้วก็
อ๋อ
แบบนั้นแหละแต่ว่าอันนั้นแค่
ต้องน้ำมากกว่าหมอไม่เนาะ
โอ้ยยกตัวโดก่อนนบไว้แล้วงานมันเถือก
เอาอวดนาแขกแน่ สวด
เงียบจีเลีย
มิด เป็นได้อันนี้สวด
ขนาดนั้น
<laughs> อันนี้สวด
ในหมู่เดียว น้ำปูฟัง
โอ้
เอาไปเบิดคนสองมือสองเป็นตา
โอ้ยบ่ทันหมดดอกมาเรื่อยๆอยู่ ลมหนาวมาต้นนี่ถือคักบัดนี้
ก็คุณตัวสิลมหนาวมาเจ้าของกับบ่ได้ไม่โยมมันบ่ได้แหก ดึกบอกโมมากินนะ
ช่วง คนลองหลายๆ ได้มาบ่ครับ
มาอยู่ครับ
อืม
เพิ่นเพิ่นได้หลายอยู่
เออช่วงลองสวิงลองอันนั้นหลายๆ
ได้
โอ้ ว่ามันว่ามันนั่นเป็นเวทีแคทวอล์ก
ตำบักหุ่งก็ว่าประเด็นผู้ใดสิไปก็ไปเด้อมื้ออื่นสิตำบักหุ่ง
หนุ่มสาว พ่อลูกพ่อเมีย ย่างสวนกันไปสวนกันมาอยู่
ปลาหลายคนก็หลายม่วนเด้ล่ะ
แม่นครับ สวนกันไปสวนกันมาอยู่
คือบ่มีหยัง
จังว่า
โอ้แสดงว่ามันย้านกล้อง
<laughs> มันย้านกล้อง
<laughs> ย้านกล้องย้านกล้อง